สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกห้า ก่อนจะไปวิเคราะห์บอลคืนนี้เฮียก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นอีกเช่นเคยนะครับเพียงพี่ๆน้องๆคนไหนทายผลฟุตบอลถูกรับเครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทไปเลยแจกไม่อั้นทายผลคู่ เบนฟิก้าครับพบกับปารีสนะครับว่าทีมไหนชนะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ปิดทายผลกิจกรรมก่อนบอลเตะสามสิบนาทีเพียงทายผลใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับสำหรับทีเด็ดเมื่อคืนก็ขอโทษด้วยนะครับ แฟรงก์เฟิร์ตพบกับสเปอร์จบเกมไม่ยิงเลยครับสเปอร์แพ้ราคาต่อ สำหรับทีเด็ดคืนนี้เราไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่าง เบนฟิก้าพบกับปารีสนะครับเตะเวลาตีสองของคืนนี้เจ้าบ้านเบนฟิก้าผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวเพราะลงเล่นมาแล้วสองนัดและ พวกเขาก็เก็บมาได้หกแต้มเต็ม ขณะที่ทีมเยือนปารีสผลงานโดยภาพรวมในรอบนี้ของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีตามทรงอยู่เพราะลงเล่นมาแล้วสองนัดและพวกเขาก็เก็บมาได้หกแต้มเต็มเช่นเดียวกันและเกมนี้ปารีส เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่แม้ว่าจะเปิดหัวด้วยผลงานยอดเยี่ยมเพราะเก็บมาได้หกแต้มเต็มเช่นเดียวกับพวกเขาก็ตามแต่ถ้าเทียบกันดูจากองค์ประกอบ ภาพรวมของทั้งสองทีม ก็ยังค่อนข้างที่จะเชื่อใจ ศักยภาพและขุมกำลังผู้เล่น ภาพรวมของทางด้านทีม เยือนปารีส ที่ยังดูแข็งแกร่งกว่าอยู่มากกว่าทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนปารีส จะบุกมาเดินหน้าเก็บเก้าแต้มเต็มจากสามนัดที่ลงเล่นในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่าเกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์ปารีส ก่อนจากกันวันนี้เฮียมีเว็บดีๆมาฝาก เว็บยูฟ่าและยี่สิบสี่ เอส อาร์ หนึ่งเดียวในการลงทุนที่ดีที่สุดมีครบจบในเว็บเดียวและยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายให้เลือก วันนี้เฮียก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากชมและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปในวันต่อไปแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ